สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ไลฟ์สดระบายความอัดอั้นเมียศรรามต้องเป็นยังไงลั่นอยากง้อพี่หนุ่มถึงเขาจะไม่รักไม่เอา เรียกว่ากลับมาเป็นดราม่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ว่าได้สำหรับติ๊ก กนิษฐ์รินทร์ออกมาไลฟ์สดระบายความอัดอั้นตันใจพร้อมบอกถึงความรักที่มีต่อศรรามว่ายังไงก็ตามง้อพร้อมโต้กลับคอมเมนต์สุดเดือดจากที่ติ๊กได้ออกมาไลฟ์สดยาวพร้อมตั้งคำถามว่าเป็นเมียศรรามต้องทำตัวยังไงทั้งนี้ยังย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่ว่าติ๊กเคยด่ากลับชาวเน็ตคนหนึ่งที่เข้าไปด่าหนุ่มศรรามจนเธอได้ตอบกลับไปว่าทำให้โดนด่าว่ากลางทำตัวไม่เหมาะสมทำไมเป็นเมียศรรามถึงด่าคนอื่นไม่ได้เป็นเมียศรรามต้องทำตัวยังไงต้องเป็นนางฟ้าหรอตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วแต่อยากรู้ไม่แน่ถ้าได้กลับไปเป็นเมียศรรามอีกครั้งจะได้ทำตัวถูกแค่อยากรู้ว่าคนเป็นเมียศรรามทำไมต้องคีปลุกนี่มันยุคใหม่แล้วทางนี้เธอยังพูดอีกในไลฟ์ว่าอยากง้อพี่หนุ่มถึงเขาจะไม่รักไม่เอาแต่ก็ยังมั่นหน้าไม่มีใครว่าไรหรอกเอาที่สบายใจติ๊กด่าตัวเองแทนทุกคนแล้วเพราะรู้ว่าจะต้องมีคนด่าแบบนี้แน่นอนทั้งนี้เธอยังประกาศกร้าวว่าพร้อมง้อศรรามอย่างเต็มที่แต่ตอนนี้ต้องทำตัวให้ดีก่อนถ้าง้อจะไม่คาดหวังว่าจะสำเร็จหรือไม่แต่ต้องทำงานให้ดีในช่วงหนึ่งเธอถึงกับร้องไห้ออกมาพร้อมบอกว่าติ๊กไม่ได้อยากได้เงินเขาไม่ได้อยากได้สมบัติเขาเลยแต่มันพลาดเพราะหมุนเงินไม่ทันสุดท้ายทุกอย่างพังถ้าจะได้กลับไปหรือไม่ได้กลับก็ไม่เป็นไรโดยทั้งนี้ต่อมาก็เจอกับคอมเมนต์ที่เข้ามาป่วนอยู่เรื่อยๆจนทำให้สาวติ๊กนั้นไม่ทนเธอจึงได้ตอบไปว่าติ๊กไม่ได้แรงแต่ถ้าไม่ชอบก็อย่ามาดูพร้อมทั้งยืนยันไม่สร้างภาพ สี่ห้า เดือนถ้าสร้างภาพคนต้องจับได้แล้วและก็มีแฟนคลับบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับติ๊กอีกเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับสาวติ๊กด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ